สวัสดีค่ะ พบพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับเมียฝรั่งติดดินนะคะ มื้อนี้หนาวพี่น้อง อุยุอะยะนะคะ สิ้น โส่งกางเกง ถุงเท้า <laughs> หนาวแฮง อุณหภูมิตอนนี้ขนาดจักโมงแล้วเนาะ 16 องศานะคะ ก็เลยหดผักสวยๆ แหน่จักหน่อย ก็สิอยากให้เบิ่งนี่ อยากให้เบิ่งปลูกเทื่อแรกนะคะ ของบรอกโคลีนะคะ งามค่ะ นี่ อยู่ฝั่งนี่ แล้วฝั่งนี่เนี่ยเป็นกะหล่ำ กะหล่ำปีน่ะนะคะ บ่งาม บ่ได้ผล จั่งว่ามันเป็นจั่งใด ก็ใส่แต่ขี้ไก่ล่ะพี่น้อง แล้วก็อันนี้ผักหอม ผักหอมหัวใหญ่จักหน่อยนั่น เขาเอิ้นผักหอมหยัง ผักหอมแขกนะคะนี่ ไอ้หัวหอมแขก แล้วก็บรอกโคลี เดี๋ยวสิให้เบิ่งบรอกโคลีใกล้ๆ นะคะ นี่นะคะ บรอกโคลี บรอกโคลีนี่เอามาลงประมาณ 3 อาทิตย์แล้วนะคะ ชึบ สิให้เบิ่งว่าปลูกบรอกโคลีนี่ก็สิได้ผลดีอยู่ค่ะ งามดีอยู่ ปลูกแซมระหว่างบักนาวเพิ่นใหญ่นะคะ ก็เลยว่าหาหยังมาปลูกลองเบิ่งนะคะ บาดนี้เห็นสามีเพิ่นมักบรอกโคลีหลาย ก็เลยลองเอามาปลูกเบิ่ง งามอยู่ค่ะพุ้นน่ะ แตกกอ หรือว่าปีนี้มันหนาวก็บ่จักนะคะ แต่ว่าแถวนี้นั่นเขาเจ้าปลูก เห็นเขาเจ้าปลูกก็ได้ขายกันอยู่เด้ แต่ว่าอันนี้บ่ได้ปลูกขายแล้วนะคะ ปลูกกิน ขอให้ได้กินก่อน <laughs> นี่นะคะ งามอยู่ งามอยู่ ก็เป็นสวน อันนี้ก็เป็นสวนอีกด้านหนึ่ง ด้านหลังทางทิศใต้ของบ้านนะคะ ก็ลงต้นกล้วย แล้วก็ต้นบักนาวแซมกันไปนะคะ ยามมื้อเช้าจั่งซี้ก็จะหดค่ะพี่น้อง หดสปริงเกอร์นี่มื้อเว้นมื้อนะคะ เพราะว่าคันใส่สปริงเกอร์ซุมื้อหลายๆ พวกวัชพืชพวกหญ้าจั่งซี้นะคะ ก็ขึ้นแซมเขียวจั่งซี้จั่งซี้นะคะ ก็เลยก็หดมือแหน่นะคะ มื้อที่สองซี้ เฮาก็ต้งน้ำใส่ภาชนะไว้นะคะ บาดเฮาก็ใส่มือเฮานี่แหละ ย่างหดจอกเป็นหลุมเป็นหลุมไป ซามถ้าหน้าฝนนะคะ เพราะว่าปลูกกล้วย ลงกล้วยนี่ลงกล้วยนาคนะคะ เป็นหลักกับกล้วยเขียวหอมทองนะคะ เพราะว่ากล้วยน้ำว้านี่ปลูกยากนะคะ เพิ่นสิเป็นหนอนในกอ แม่นบ่เขาเอิ้น นั่นล่ะค่ะ สิแบบว่าเป็นกล้วยตายพายนั่นนะค่ะ แซ่บอยู่ เอามาเฮ็ดข้าวต้มขนมก็แซ่บก็ดีอยู่นะคะ ใส่ใบใส่หยัง แต่ว่าปลูก ยาก น้ำบ่พอก็บ่จักดอกว่า ต้นกล้วยเพิ่งเอาลงนะคะ ก็ประมาณเดือนหนึ่ง เนี่ย โอ้ย หมากับแมว มาพี้ลูก มาพี้ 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 อย่าไปใกล้กันปานนั้น มาพี้ มาพี้ พี้ ฮะ ยามมื้อเช้า หมากับแมวก็ดีใจแฮงนะคะ ถ้าเฮาย่างมานำสวนเพิ่นก็ย่างเลาะนะคะ อยู่นาจั่งซี้นี่ พอสมควรที่จะมีหมานะคะ เพราะว่าเฮาย่างนำฮั้วนำสวนซี้ อยู่นี่นี่เป็นบ้านติดคลองติดห้วยนะคะ บ้านเฮาเอิ้นห้วยกระโตก งูหลายพี่น้อง งูหลายชนิดพร้อมนะคะ แล้วก็อันตรายนำนะคะ คือจั่งงูเห่าจั่งซี้นะคะ มาเรื่อย เพราะว่าปลูกต้นไม้ข้างๆ บ้านแม่นบ่ล่ะค่ะ บ้านมันก็ซุ่มเนาะ บาดนี้เดี๋ยวนี้ก็สิเข้าหน้าร้อนแหน่ อากาศมันแห้งซี้นะค่ะ เฮือนเฮามันซุ่ม บาดนี้ งูจั่งซี้มันก็สิมาลี้อยู่นะคะ หลายๆ ครั้งเลยที่ออกมานำสวนจั่งซี้ ต้องระวังนะคะ ลางเทื่อก็หดน้ำอยู่ พ้องูเลื้อยมาซี้ก็ตกใจ แต่ว่าดีอย่างนะคะ มีหมา หมาเพิ่นก็แล่นนำ ดังเพิ่นดีแท้ๆ ดอก เพิ่นก็ โอ้ย มื้อนี้บ่ค่อยลมปานใดนะคะ มื้อวานนี่ลมแบบว่า โอ้ย ว่าแม่นต้นไม้สิโค่น ต้นนี้กำลังงามพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งอันฮอยกระรอกนะคะ นี่จ้า เห็นบ่ บักหุ่ง ตั้งบ่เก็บนะคะ เพราะว่าอยากให้อันกระรอกกระแตมาหลายๆ นะคะ นี่ เพิ่นกิน เพิ่นมากินหลายมื้อแล้วพี่น้อง ฮอย <laughs> เพิ่นมากินบักหุ่งนะคะ เพิ่นมากินหลายมื้อแล้ว อันแกเห็นครั้งเทื่อก็มีฮอดกระรอกดอนพุ้นเด้ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอไปหดฮั้วหดสวนก่อนนะคะ มันสวยแล้ว แดดกำลังแยงตาพอดีเลย <laughs> ค่ะ ตั้งแต่เว้าหลายเดี๋ยวเวียกบ่ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ